Bai Im Studio ขอพาท่านผู้ชมมารับชมเหตุการณ์ พลายเดี่ยวหลับเดินมาหาพลายนิ่ง พลายเดี่ยวหลับกำลังเดินมาที่สะพานแขวน ซึ่งเป็นสะพาน ข้ามลำตะคอง กำลังหันมามองนะครับ เสียงที่ดังอยู่นี้คือเสียงเม็ดฝนนะครับ ตอนนี้ฝนตก โปรยปลายเลยนะครับ ตอนนี้พลายเดี่ยวหลับอยู่ไม่ไกลจากพลายนิ่งนะครับ พลายนิ่งอยู่ด้านหน้าของพลายเดี่ยวหลับ ลุ้นกันใหญ่ครับว่าจะ จะได้บันทึกเหตุการณ์สำคัญ พลายเดี่ยวหลับชนกับพลายนิ่งหรือเปล่านะครับ ที่เป็นลูกศรชี้คือพลายนิ่งนะครับ ตอนนี้อยู่ใกล้กันมากครับ หยุดยืนนิดหนึ่งแล้วหันไปมองที่พลายนิ่งครับตอนนี้ แค่ได้เห็นพลายนิ่ง ก็พอใจนะครับ พลายเดี่ยวหลับกำลังเดินผ่านไป ตอนนี้พี่สุทธิเจ้าหน้าที่ ขับรถยนต์มาคอยอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ และมาคอยดูแลว่า พลายเดี่ยวหลับจะดื้อหรือซนหรือเปล่านะครับตอนนี้ พลายเดี่ยวหลับเดินข้ามถนนมาแล้วครับ จุดนี้มีรถจักรยานยนต์ของนักท่องเที่ยวจอดอยู่หลายคันนะครับ พลายเดี่ยวหลับกำลังเดินผ่านรถจักรยานยนต์นะครับ
ตอนนี้พี่สุทธิพยายามที่จะ ให้เจ้า นักท่องเที่ยวถอยออกไปนะครับ
ดูครับพลายเดี่ยวหลับไม่ได้ทำลายทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวเลยนะครับ
แต่ฝรั่งเขา อาจจะเป็นช้างสุรินทร์มาหรือเปล่า
เดินผ่านมาแล้วครับ กำลังชำเลืองมองนะครับ ใช้งวงแตะที่รถจักรยานยนต์
มอเตอร์ไซค์มีแต่คันแพงๆครับ
ท่าทางจะชอบเป็นพิเศษครับ จากนั้นพลายเดี่ยวหลับก็เดินมุ่งหน้าไปยังศูนย์อาหารนะครับ ซึ่งจุดนั้นมีนักท่องเที่ยวยืนอยู่จำนวนมากครับ